สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันอังคารที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสี่ พลังทำให้เกิดเสียงดัง ข้อท่องจำ และเมื่อเขาเป่าเขาแกะเป็นเสียงยาว พอเจ้าได้ยินเสียงเขาแกะนั้นก็ให้ประชาชนทั้งปวงโห่ร้องขึ้นด้วยเสียงอันดัง กำแพงเมืองนั้นก็จะพังลงราบ และประชาชนจะขึ้นไป ทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตน โยชูวาบทที่หกข้อที่ห้า อ่านโยชูวาบทที่หกข้อที่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีหนึ่งพงศ์กษัตริย์ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเนื้อหา คริสเตียนจำนวนมากไม่อธิษฐานออกเสียงอีกต่อไป และนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราเห็นการแสดงฤทธิเดชในหมู่พวกเราน้อยลง ระหว่างการนมัสการครั้งแรกที่ข้าพเจ้าเข้าร่วมที่ อาร์ ซี ซี จี เราถูกขอให้ตะโกนฮาเลลูยา และเพื่อนที่อยู่ข้างๆข้าพเจ้าตะโกนดังมาก จนข้าพเจ้าแทบจะวิ่งออกจากโบสถ์ ที่ใดมีฤทธิเดชที่นั่นย่อมมีเสียงดัง คองคอร์ด เครื่องบินที่จะพาท่านจากลอนดอนไปนิวยอร์กภายในเวลาประมาณสามชั่วโมง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมีคนบอกว่ามีเสียงดัง ด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังจึงมีเสียงดังแน่นอน คองคอร์ด ตำนานเครื่องบินโดยสารที่เร็วที่สุดในโลกจากความฝันของการเดินทางความเร็วเหนือเสียง ทุกวันนี้ คริสเตียนจำนวนมากต้องถูกโน้มน้าวให้ตะโกนว่าฮาเลลูยา ข้าพเจ้าจำได้เมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ข้าพเจ้าถูกขอให้เทศนาในช่วงคริสต์มาสคาโรล เพลงสรรเสริญในเทศกาลคริสต์มาส ที่อโศกล็อก และผู้มีเกียรติและผู้ทรงอำนาจทุกคนก็อยู่ที่นั่น เมื่อข้าพเจ้าขอให้พวกเขาตะโกนฮาเลลูยา พวกเขาก็ตะโกนเหมือนสุภาพบุรุษ และสุภาพสตรีที่มีความซับซ้อนจนกระทั่งข้าพเจ้าพูดว่า คนถัดไปที่ตะโกนฮาเลลูยาคือคนเดียวที่จะได้เห็นปีใหม่ คราวนี้พวกเขาตะโกนจริงๆ คริสเตียนแท้ไม่จำเป็นต้องถูกขู่ว่าจะสรรเสริญพระบิดาและพวกเขาหลายปีก่อน ข้าพเจ้ากำลังเดินและอธิษฐานในเมืองรีเดมพูชันตอนกลางดึก ด้วยความหิวโหยและกระหายฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ข้าพเจ้าร้องไห้พระเจ้า ข้าพระองค์ทูลพระองค์ตั้งแต่แรกแล้วว่า ข้าพระองค์ไม่ต้องการที่จะเป็นคนธรรมดา ข้าพระองค์รับใช้พระองค์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตอนที่ข้าพระองค์ยังบรรยายอยู่ที่มหาวิทยาลัย เพื่อหาเงินมาทำงานของพระองค์ แต่พระองค์ดึงข้าพระองค์ออกจากงาน บัดนี้พระองค์ทรงแต่งตั้งข้าพระองค์เป็น ซี อี โอ ผู้ดูแลทั่วไป และข้าพระองค์ขาดฤทธิ์อำนาจที่จะทำงานที่ต้องทำ พระบิดาขอทรงมอบฤทธิ์อำนาจให้ข้าพระองค์หรือขอทรงพาข้าพระองค์กลับบ้าน ขณะที่ข้าพเจ้าอธิษฐาน พื้นดินใต้เท้าของข้าพเจ้าก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เกิดแผ่นดินไหวที่สัมผัสได้ไกลถึงอิเจบุโวเด ปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์ แผ่นดินไหวไม่สงบเสียงดังรบกวนเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับฤทธิเดช หยุดพยายามที่จะไม่ส่งเสียงดัง อย่าขัดขวางการเคลื่อนไหวของพระเจ้าด้วยสิ่งที่เรียกว่าความซับซ้อนของท่าน ข้าพเจ้าอยู่ในจุดในชีวิตที่ต้องการให้คนอื่นมีไฟมากกว่าข้าพเจ้า เพื่อว่าเมื่อข้าพเจ้าจากไป ข้าพเจ้าจะได้รู้ว่าข้าพเจ้ากำลังทิ้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หน่วยคอมมานโดไว้ข้างหลัง ซึ่งจะพางานของพระเจ้าไปไกลกว่าที่ข้าพเจ้าทำ หยุดสร้างดังที่คนหนุ่มสาวจะพูดว่าเมื่อท่านอยู่ในที่ประทับของพระเจ้า ให้มีอิสระที่จะส่งเสียงดังเพื่อปิดกั้นมารออกไปและปล่อยให้ฤทธิเดชของพระเจ้าหลั่งไหล หัวข้ออธิษฐานร้องฮาเลลูยาด้วยเสียงดัง